ครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างประกอบอยู่เนาะ น็อตบางตัวก็ยังไม่ได้ใส่ก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ โช้คตัวนี้ปรับระดับโอเคถูกต้องระดับอันดับแรกต้องดูระดับก่อน ตรงนี้โอเคถูกต้องถูกต้องโอเคเยี่ยมมากเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับสูงต่ำได้นะครับ เจ้าของรถอยากจะให้หน้ามันเตี้ยลงสัก2 นิ้วแล้วก็สามารถปรับลงได้ ถ้าเราปรับลง1 นิ้วรถก็จะลง2 นิ้ว ถ้าปรับลง2รถก็จะลง4มันจะคูณ2นะครับ บางคน อยากจะทำเองทำไม่เป็น ต้องการเอารถลง2 นิ้ว ก็ขันตัวนี้ลง2 นิ้วเลย ไม่ได้นะ มันจะกลายเป็นลง4 นิ้วนะครับ หลายคนไม่มีความรู้ตรงนี้ทำเองนะครับ ที่มันลง2เพราะว่าตำแหน่งปีกนกอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ถ้าตำแหน่งปีกนกตำแหน่งยึดมันอยู่ตรงนี้สมมติตรงปลาย ปรับ1ลง1ปรับ2ลง2แต่นี่มันอยู่ข้างในครับ มันก็เลยกลายเป็นคูณ2ทำให้การปรับนะครับ สำคัญมาก แล้วก็การปรับตัวนี้ต้องละเอียด เพราะว่าถ้าผิดไป1 เซน มันก็จะหนีศูนย์ไป2 เซน เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้เท่าไหร่ก็ตลับเมตรวัดตรงนี้ครับ วัดจากตำแหน่งนี้มาหารูน็อต แล้วก็มาวัดตรงนี้นะนี่วัดตรงนี้นี่โช้คเก่า วัดจากตรงนี้นะครับ มาถึงตรงนี้ เราจะรู้เลยว่า นี่คือความสูงของมันเท่าไหร่ครับ แต่ในเมื่อได้ตรงนี้ปุ๊บมาดูสปริง ซึ่งสปริงตัวนี้กับสปริงแดงค่า K คนละอย่าง ถึงสปริงจะเท่ากันก็จริง แต่ความนุ่มต่างกัน สปริงพวกนี้นะยิ่งห่างแบบนี้ ยิ่งห่างยิ่งแข็ง แต่ถ้าสปริงระยะห่างมันแคบลง ก็คือประมาณนี้ เขาเรียกว่ายิ่งแคบยิ่งนิ่ม ดูตรงนี้นะครับ นิ้วมือสองนิ้วแหย่เข้าได้ มาดูตรงนี้ สองนิ้วแหย่เข้าไม่ได้ครับ สปริงลักษณะแบบนี้คือสปริงนิ่ม ยิ่งถี่ยิ่งนิ่ม ยิ่งห่างยิ่งแข็งนะครับ ถ้าใครเคยสังเกตพวกสปริง ผ้าเบรกสปริง อะไรแต่มันจะเป็นขดยิ่งชิดยิ่งนิ่ม ยิ่งอ่อน
พี่
นะครับ
ของพี่ใช้รถมานี่ฟอกเกียร์มั้งยัง เกียร์ออโต้ต้องฟอกเกียร์แล้วเกียร์อย่างเงี้ยครับใช้ pressure ดัน
อันนี้ก็จะเป็นโช้คหลังครับเป็นโช้คหลังนี่เป็นโช้คหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโช้คหลังที่ประกอบกับ
4,500ก็คือฟอกเกียร์ถ่ายน้ำมันเกียร์ของเก่าแล้ว
Toyota TRD ครับเป็นโช้คหลังนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว sub tank นะครับ ตัวนี้เป็นตัว sub tank นะครับนี่ครับ ปรับที่หมายเลข4ครับ sub tank นะครับ sub tank แล้วก็ส่วนผ้าเบรกก็เป็นผ้าเบรกอย่างดีครับพี่น้องผ้าเบรกอย่างดีนะครับ นี่ครับ แล้วก็ FC แล้วก็Fortuner ขับไทยแลนด์เนาะที่กำลังติดตามอยู่ก็นะครับใครอยากจะมาเปลี่ยนโช้คก็ติดต่อมาครับ นี่ แล้วก็จะมีนะครับมีฟอกเกียร์ด้วยครับวันนี้ คันนี้ก็เป็น Toyota Fortuner ฟอกเกียร์นะครับ การที่เราฟอกเกียร์ก็คือหมายถึงว่านะครับ หมายถึงว่ารถที่ ใช้งานหลักแสนโลขึ้นไปนะครับ ถ้าเราฟอกเกียร์ก็คือเป็นการฟอกเพื่อรักษาเกียร์ยืดอายุการใช้งานของเกียร์นะครับซึ่งเอาน้ำมัน เก่าออกทั้งระบบแล้วก็เอาน้ำมันใหม่เข้าไปในระบบนะครับ